ฟ้อนเร็วฟ้อนเร็ว วันนี้พี่พลอยน้องเพชรตื่นเช้าครับผม จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ทำปากหมูหน่อยปากหมู อืม อย่าเล่นโทรศัพท์ป้าลูกเอามาเอามาไม่ให้ละ ฟ้อนก่อนฟ้อนก่อน เออตอนเช้าเราต้องออกกำลังกายนะครับปวดนะปวดนะ เรื่องพี่น้องลูกผมย่อน ฟ้อนก่อนฟ้อนก่อนลูกฟ้อนก่อน ฟ้อนก่อนเร็ว เอาเอินกันมาฟ้อนแล้วลูก อ่าอ่าฟ้อนฟ้อน ฟ้อนกับป้าไม่พัชรีเร็ว เอาฟ้อนก่อนฟ้อนก่อน ทำปากหมูปากหมู เฮ้มาสิ เอา เอาเอา มาคักแต่นอสาวหางเกลือง พี่พลอยอันนี้น้องเพชร พี่พลอยเขาจะเป็นคนที่สดใสแล้วก็ ค่อนข้างจะซนนะครับพี่เพชรก็จะเรียบร้อยพี่เพชรพี่เพชรมานี่ก่อนน้องน้องเพชรมานี่ก่อนลูก ไม่ต้องเดินนะ ฝันกระเป๋าไม่ไปไหนไปไหนลูกไปไหนมานี่มานี่มานี่มา มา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 พูดนะพูดนะปีนขึ้นแล้วพี่น้อง เอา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  พูดนะพูดนะพูดนะเอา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  เอาฟ้อนฟ้อนเร็วฟ้อนแล้ว
ไม่ต้องมา
คุณยายอาบน้ำครับผมฟ้อนฟ้อนลูกฟ้อนฟ้อนก่อนฟ้อนก่อน ฟ้อนนะฟ้อนนะ มาหาป้าเร็ว จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อุ้ยอุ้ยระวังลูกระวังระวังครับ <laughs> ไอ้ลูกข่อยคักขนาด เออ เอา เอา ดึกเข้าไป ดึกเข้าไป จอบแต่เสียโทรศัพท์ เอาไปไปไปโอ้ หนูพยายามมากเลยลูก อึ๊บ โอ้ยมึงเนี่ย No, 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 no. No, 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 no. ไปป่าไม้พัชรี ให้พี่พลอยน้องเพชรเบิง ผู้นั้นปีนอย่างเดียว เอา